นัส จุฑารัตน์เมียโชครถแห่ต่อสายหาบอลเชิญยิ้มดอนผู้จัดการ หลังจากที่โชครถแห่เผยคลิปนัส จุฑารัตน์ภรรยาร้องไห้และตนเองนั่งปลอบใจพร้อมกับตัดพ้อหยุดด่าหยุดซ้ำเติมตนและภรรยาเสียทีพอรับไม่ไหวแล้วโดยก่อนหน้านี้เคยเกิดเรื่องราวแตกหักกับบอลเชิญยิ้มเป็นข่าวใหญ่ตั้งแต่ปีที่แล้วจนได้รับฉายานัทรถทัวร์หรือนักร้องดับเพราะเมียล่าสุดนัส จุฑารัตน์ ได้ออกมาเคลื่อนไหวว่าเมื่อวานหนูติดต่อไปหาพี่ดอนและพี่บอลเพื่อขอโทษกับเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นพอเวลาผ่านมาพวกเราได้เรียนรู้ว่าเราทำลายโอกาสดีๆที่ผู้ใหญ่ให้มาด้วยการทำตัวไม่น่ารักและไม่น่าให้อภัยแต่พี่บอลก็คือพี่บอลผู้ใหญ่ใจดีคนเดิมที่ไม่ต่อว่าหนูสักคำและบอกว่าไม่โกรธไม่ถือสาส่วนพี่ดอนก็ให้บทเรียนมากมายเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นบทเรียนอันยิ่งใหญ่ที่ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าเวลาเราอยู่จุดสูงสุดอย่าก้าวร้าวอย่าปากดีอย่าคึกคะนองเคารพผู้หลักผู้ใหญ่หนูไม่อาจย้อนไปแก้ไขข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นในอดีตได้แต่ยอมรับมันและทำวันนี้ให้ดีที่สุดขอโทษทุกคนที่ต้องมารับรู้เรื่องนี้และขอโอกาสเริ่มต้นใหม่ด้วยนะคะจากนี้ไปหนูจะเปลี่ยนแปลงตัวเองหนูอยากกลับมาเป็นภรรยาที่ดีและเป็นแม่ที่น่ารักของลูกหนู แฮชแท็ก ยิ่งเป็นที่รู้จักยิ่งต้องถ่อมตัว แฮชแท็ก ย้อนเวลาไม่ได้แต่แก้ไขได้ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ